พิมพ์ข้อความด้วยเสียงในโปรแกรม Microsoft Word ทำยังไง เราไปดูกันเลยครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์และก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปดีๆมีสาระต่อๆไปด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ปุ่ม Windows บวกปุ่ม H นะครับ กดเลยครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นปรากฏรูปใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเราพูดนะครับ เขาก็จะพิมพ์ตามที่เราพูดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบออกให้ดูนะครับ ทุกท่านจะได้เห็นนะครับ จากนั้นเราก็ลองพูดได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายกอไก่ วันนี้จะมานำเสนองาน เห็นไหมครับว่าเขาก็จะพิมพ์ตามข้อความที่เราพูดนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการพิมพ์งานด้วยเสียงในโปรแกรม Microsoft Word ง่ายๆนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์และก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปดีๆมีสาระต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ